ไปครับ ดักถีบเอาไว้ครับเพชรเหนือครับ ถีบเอาไว้หมัดขวาครับเตะขวาไป เสียบขวามาครับและยังไงต่อครับโอ้นี่ขวางเอาไว้แต่ก็ยังตีได้ครับนี่ครับความยาวครับ ก็พยายามนั่นไว้ยัง เสียบซ้ายครับ ขวาคืนไป
โอ้เน้นครับเน้นวงในครับมีศอกซ้ายครับคืนไปครับ ทางด้านเพชรเหนือขุนสยามขวางแล้วพยายามสับศอกคืนเหมือนกันครับเอาครับเมาหรือเปล่าครับต้องถอยครับทางด้านเพชรเหนือ
โอ้ทำท่าสุดครับโดนศอก นี่ฮะโดนแล้วครับศอกขวาตอกด้วยเข่าซ้ายครับขุนสยามไปเป็นชุดโอ้โหศอกขวาสะบัดครับ นับเลยครับนับเลยครับนับไปฮะนับยืนให้นิ่งครับต้องไงก็ต้องนับให้ถึง8ครับ
นี่ครับถึงได้บอกว่ามีแผนในใจครับดูมั่นอกมั่นใจเลยนะครับขุนสยามครับกรรมการนับ8แน่นอนแล้วครับธนภัทรเสือแก้วครับสับมือชกต่อครับโอ้โหนี่กำลังสดเลยนะครับเพชรเหนือครับ โอ้ สั่งผลิตก็ติดต่อไปที่ 0920656666 0920656666 กระเป๋าลิกกี้กระเป๋าแบรนด์ไทยดังไกลระดับโลก
โจทย์ยากแล้วครับตอนนี้ เพชรเหนือต้องเรียกคะแนนคืนแล้วครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับต้องเรียกคะแนนคืนต้องมีนับอะไรเกิดขึ้นแล้วครับต้องคืนตรงนี้นะครับมาความพยายามสับต่อยขวาเข้าไป มาทางด้านขุนสยามเองจะมาใจเย็นไม่ได้นะครับ นี่ฮะมันพลาดได้นะครับโอ้ยเอาแล้วครับต่อยแล้วอัปเปอร์คัต บวกโอ้โห ต่อยขวาครับ
ดูครับ ไม่กอดด้วยครับโอ้แล้วปักศอกขวาไปอีกทีหนึ่งครับกรรมการธนภัทรเสือแก้วนับครับ ก็ยอดเยี่ยมนะครับคือไม่กดนักมวยครับ
ไม่ต้องไปกดครับให้เขาลุกได้ก็ปล่อยเขาลุกครับ
ครับ ถ้าเกิดลุกได้ก็สู้ได้ก็ต้องปล่อยครับอ้าวเดินต่อครับ
กรรมการมีหน้าที่นับก็ต้องนับไปครับ
สองนับไปแล้วครับสองนับไปแล้วครับทางด้านของเพชรเหนือโดนครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เหมือน ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับใส่ให้สุดครับนับจากนี้ไป
ไปต่อยเพลินไปหน่อยครับ ทางด้านเพชรเหนือครับเอาครับรวบรวมสติรวบรวมกำลังเดินต่อยต่อเลยเจอแข้งขวาของขุนสยามขึ้นมา
สองนับแล้วครับ มาสองนับนี่มัน เหมือนกับเข็นครกขึ้นภูเขาแล้วแต่ว่ามวยไทยไก่เดือยมันยังไม่แน่นอนความแน่นอนคือความไม่แน่นอนโอ้โหแต่ว่าเกมของขุนสยามครับจังหวะนี้ดันเข้าไปที่มุมแล้วอัดด้วยเข่าแถมเข้าไป
สปิริตเยี่ยมนะครับคือไม่ได้แถมแบบไม่ได้ยัดแบบ 100% นะครับมียั้งไว้ด้วยครับ ก็ดูมั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับขุนสยามครับ แต่ว่าเพชรเหนือนี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับไม่มีทางเลือกอื่นใดให้เยอะนะครับ คือต้องน็อกสถานเดียวครับ ไม่ใช่แพ้น็อกนะครับต้องชนะน็อกครับโอ้เพราะว่าผู้โดยสารเพียบ
นี่ครับมีศอกคอยเหน็บอยู่ตลอดครับทางด้านขุนสยามครับ วันนี้ดูค่อนข้างที่จะ ชกสบายๆขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับหลังจากได้2นับไปแล้วครับพยายามต่อยเจอเข่าสวนขึ้นมาแล้วก็น่าจะเรียบร้อยครับ
โอ้จุดสลบทั่วตัวเลยครับวันนี้เพชรเหนือครับโดนศอกก็ โดนนับโดนเข่าก็สะดุ้งจบเลยครับนี่ฮะ เข่า
เจ็บจริงครับเจ็บจริงจุกจริงครับ อ่ะเนี่ยครับธนพัฒน์เสือแก้วครับชูมือให้กับ ขุนสยามเพชรพระประคุณมวยไทยครับ